นี่เสื้อผ้า
ครับผมใช้กล้องอีกตัวถ่ายนะผมมาเจอนะชนเผ่าตรงนี้นะเรียกว่าเผ่าขมุนะผม ขมุที่ผมเคยเจออยู่2-3 ครั้งนะเขาจะทางเชียงรายนี่ก็อาศัยอยู่นะเผ่าขมุคล้ายๆเป็นถ้าว่าเป็นกลุ่มดอยกลุ่มหนึ่งก็ว่าได้นะผม ขมุนี่หลายคนคงจะเคยได้ยินชื่อบ่อยนะผมก็ ตอนนี้เขามาออกงานออกบูธออกงานงานออกไม้เชียงรายนะ เดี๋ยวจะลองสอบถามเขานะฮะขมุภาษาขมุ จากแตกต่างจากภาษาชนเผ่า อะไรยังไงกันบ้างจะลอง อันนี้หาลูกจะไหนมาก็
ลุก
ลูก
เชียงของ
เชียงของเนาะ
เจ้า
เดี๋ยวขอถามกันนะ
ค่ะ
กำขมุนะเนอะกินข้าวว่าจะหือ
เบอร์มา
เบอร์บ้าเนาะกินน้ำ
เกือกอม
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 เดี๋ยวก่อนมา แล้วก็ หมู
เสื่อง
เชื่องไก่
เอียร์
ควาย
ทราก
วัว
ลำโบ
อันดับ1 ถึง 10ละ1 2 3
ฮะ
1
1 ถึง 10มันบ่ถึงอ่ะ
อ่ะ
มวยปลาเป๊ะ ตั้งแต่หันก็เป็น4 5 6 7 8 9 มันจำบ่ได้
อ๋อ อ๋อสี่ห้าเสื้อผสมเนาะ
เขาจับมาได้ตัวนั้นน่ะ
เขาจำบ่ได้
ครับผมครับผมนะบางส่วนชนเผ่าก็ใช้ภาษาไทยทับศัพท์นะฮะ
คนสมัยก่อนเขานับได้
อ๋อกำเก่านี่ตอนนั้นทำมีอยู่เนาะ
มีอยู่
มีอยู่
ร้อยเนาะร้อยกว่าร้อยก็
ร้อยก็
ร้อย
ร้อยก็
ร้อยพันนี่ก็ว่า
ร้อย
ร้อย
กำเฮาไปกะกำไทยไปกะ
กัน
ร้อย
ไทยนี่แหละ
อ๋อ ครับผมก็แต่ว่า1 ถึง 4 ถึง 5นี่ก็จะเป็นภาษาของเขาผม
ร้อยก็ร้อยพันก็พัน
อ๋อ ขมุนี่อยู่ทางลาวเยอะนะผมอย่าเป็นแก่นเชียงของลาวนะฮะ ทางรัฐฉานนี่ทางที่ว่าผมไปนี่อาจจะมีอยู่มีแต่มันคนละเผ่ากันนะผม
นี่มานี่ ไอ้นั่นมันได้ละมวยละปันนั่น
มันก็ จะแตกต่างกัน <coughs> ขมุนะฮะ
นะยาต้องนำมาเมนะ
เดี๋ยวจะลองสอบถามเขา
มวยปนพันมา
ว่าไอ้ ถ้าเป็นภาษาที่ท้องถิ่นนี่ เอา สมในห้องว่าอย่างกำเฮาอยู่ก็กำ
เปลสองเปลสองเจ็ด
ไหน
อ๋อเปะสมเนี่ย
มักจุก
เรามันเปลสองจุก
กับ
มักจุก
หมักจุกเนาะกำไตอยู่รู้หมักจุกเนี่ยเข้าเลยรู้
เข้าในรังโก้
เข้ากำได้นะ
รังโก้เฮียง
อ๋อ
มาโก มาเฮียง
รังโก้เฮียง
มันก็เยี่ยง
ก็ไข่เหรอ
กระต้ง
กระตรง
กระตง
ตรงเฮียร์
ห่างหวายเอาห่างหวาย
ทางไว้ก็
ลอง
ลอง
เราเลยอ๋อครับผมเป็นภาษาขมุเขาจริงๆนะหลายคนอาจจะไม่เคยรู้นะผมสาระเบิงฟ้าวนะอาจจะมีอีกหลากหลายนะฮะภาษาชนเผ่านี่มันแตกต่างกันอันนี้ห้องอีกก้อนเนี่ย
เป็นโอ้
โอ้
เอาใจก็หมักหมูไอ้ก็ใส่ข้าว
แค่นึงเข้านะกะ
นี่ข้าวเนาะอ๋อ
โอ้รุมมา
แล้วก็หวดเนาะ
เนาะพ่อเนาะเขายังใจอยู่นะคำเดียวเนาะ
ใจ
สมัยมีอันไฟฟ้ามาหุงข้าวไฟฟ้าแต่ เกาหลีใจอยู่เนาะ
เจ้า
อ๋อ
ห้องแม่มะ
แต่ผมภาษาคาบุนะฮะแล้วก็ เรียกเขาขายของเล็กๆน้อยๆผมพาไปดูนี่ไปหางวายด้วยคล้ายๆตลาดชนเผ่านะผมไปหลายที่ดีคล้ายๆอย่างตลาดชนเผ่านี่เขาจะเนี่ยเอาของสินค้า ชนเผ่าพื้นบ้านมาขายมะลิจิกจอก นิดๆหน่อยๆมะขามก็มีนะฮะ ตอนนี้เป็นงานดอกไม้เชียงรายผมมาดูชนเผ่าหลังจากที่ผมไปแอวเมืองพม่าเห็นชนเผ่าโน่นนี่นั่นมาเยอะนะแล้วก็มาดู ชนเผ่าทางเมืองไทยมั่งนะฮะ กำว่าสวัสดีกำขมุเข้าไปเหรอ
สบายเหลือ
ฮะ
สบายเหลือ
สมัยเหลืออ๋อครับผม
สบายเหลือ
เป็นภาษาท้องถิ่นเขาจริงๆนะผม
ไม่เลยสบายดีคือกัน
อ๋อ
ไม่เหลือ
ครับผมก็หลายคนอาจจะเพิ่งเคยเห็นเคยได้ยินแต่ไม่เคยเห็น
กิน
อันนี้เป็นยาเนาะ เป็นยาตั้งเนาะเป็นอย่างนี้
พอเนาะ
อ๋อบ่ใช่
ยาต้มอะไร
ยาต้มเนาะ
ไปพอเนาะ
อันนี้ดอยนี่เป็นอย่างเป็นมัดนี่เป็นอย่างนี้เป็นมัดนี่เป็นอย่าง
มันเป็นฟางแดง
เป็น ขา
ฟางแดง
เอาไปอย่างเป็นยาตั้งก็เป็นยาก็
ไป ต้มบำรุงเลือด
ต้องมาบำรุงเลยนะ
เจ้า
อ๋อ ใกล้สนามบินนะผม เครื่องบินโน่นไปโน่นมันอยู่ใกล้สนามบินเขา
อันนี้ก็สมุนไพรบำรุงเลือดเหมือนกัน
อ๋อครับผมเนี่ยสมุนไพรเขาก็โบราณเขาแบบโบราณโบราณนะสมัยก่อนเขา
พวกนี้ก็เอา เวลาทำกับข้าวใส่ได้
เอาว่าขบินนะเป็นขิงนะเป็นคาเป็นยังไง
นี่ไปโจ้ห้องน้ำนะ
อันนี้ เป็นขิง
เป็นขิงดอก
ภาษาขมุของระเว
ระเวกะอ๋อ
ระเว
พริกแล้วมาพริกด้วยเหรอ
พริกมะพริก
นะพริกอ่ะปี
มียล
ยน ห้างวายห้างวาย
หางไว้ปลอง
ปลอม มันจะเหมือนกำ เดี๋ยวเนอะกำเป็นน้องดอยอะเป็นน้องดอยนะ
ยน
<laughs>
กิมยล
เออ
ยน
บางคนนี่เนี่ยฟังไปนะอันนี้ อะไรก็ไอ้กระชาย
มันเป็นกระสาย
กระชาย ไอ้นี่อันนี้ต้มกินได้เลยได้ยังเนาะ
เจ้า อันนี้เป็นมะตูม
อันนี้ มาต้มข้าวต้มกินได้ยังเนาะ
เจ้า
อันนี้อันก็เหอ
50 บาท
50 บาทเดี๋ยวจะช่วยซื้อหนึ่งอันนี้ไปต้มอันนี้
ต้มใส่ทีละสองแผ่นสาม
มาต้มรู้อยู่นะไปต้ม
นี่เริ่มมาเท้า
แผ่น
อันนี้ ห้องอย่างจะใคร
สึกหรือ
ใส่เสื้อเครือ
จะคืนเนาะ
เสื้อเครือ
อ๋อ
ส่วนมากมันจะออกรอเรือ
ออกรอเลย
เกลือ
อ๋อครับผม
เสื้อเครือ
ก็คือโอเค อันนี้นะครับผมโบราณโบราณนี่
ฮักนี้
อันนี้ในโบราณแต่อันนี้นี่สมัยก่อนนี่อาจจะใจกันอันนี้ก๊อกตักน้ำดอก
เราเตะฮักนี้
นี่ตักแกงครับตักกินข้าวอ่ะ
อ๋อ
บวงนี่คือว่าบวงมันเนี่ยฮนีบ
แบบนี้นะ
ก็เอากินเบียร์ได้
ครับ
อ๋อ
กินเบียร์ได้ โอ้หลวงพี่กินเบียร์หลวงพี่
เอากลับแล้วก็ อ๋อกลางหน้าไม้
เหมาะเหมาะ
อันนี้ห้องบอกอะยกขึ้นมาหน่อยเหรอดูเลยเหรอ
เหมาะ เหมาะ
ที่ว่าสมัยก่อนนี่เขาเข้าเทินเข้าป่าใจเอีย
นี่เหมาะ
เหมาะอะ
ครับ
เข้าเทินเข้าป่าผม โบราณโบราณเนี่ยของใจของยังก็ชาติ
กระลึบ
อันนี้เป็นยัง
กระลึบ
กระดูกนี่คืออะไร
ใส่เข้า
เข้า
แอบเข้า
อ๋อแอบเข้าเหรอ
ครับกระลึบ
อ๋อ ครับผมแอบเข้า นี่ละวิถีชาวบ้านโบราณโบราณแต่ปัจจุบันนี่คงจะไม่ใช้
ไอ้นี่มาเนี่ย
ในมือ
เขาก็เอามาแบบ
แต่ลุงครี
นั่น
โอ้ย
ใช้
ลืมลง
<laughs>
นี่ก็ลืมเหมือนกันนะ
เนาะเป็นคกเนี่ยนะอย่าง
โอ้ลืม ผมมาอยู่ไป50 กว่าปีแล้ว
แต่รู้
คกนี่ผมเคยไปถ่ายที่บางยองนะคกชนเผ่าบางยองใจไหมนะถูกต้องเลยเขาเป็นสี่เหลี่ยมนะนี่โบราณแท้ๆนะ
ใช่ใช่ครบ ครับ
ทั้งคกด้วยแล้วก็เป็นทั้งอะไรอย่างก็
มีการรู้
เป็นคกด้วยแล้วก็เป็นหม้อแคด้วยอันเดียวกันนะเอาตั้งนั่นเลยนะ
เออ
เจ้า
อันนี้เอาไปพัดนี่พัดกับข้าว ให้ข้าวมันแหลวๆแล้วก็อันนี้พัด
อ๋อ หลามบอลหรือเปล่า
ครับลามบอลใช่ใช่ใช่
ถามบอล
อ๋อเนาะโอเคโอเคของ
ถามบอล
ไอ้นี่ปรนาย
ปราณายเนาะ
ครับ
คนนาย
ภาษาชนเผ่าของจริงสลาห้าเบื้องไปแหล่บ้านไหนเบื้องมาเจอแต่ละชนเผ่านี่งงๆนะผมแต่ก็ม่วนๆนะ
นี่ก็แม่น นี่พัดมีดนะนี่เพิ่ม
พักบีนนะแปมก็ ห้องหยัง
ฮะ
ห้องหยัง
กระแนบ
ไอ้มือพวกเราเคิบ ทำเคิบกับกระวะ
เออไอเรามากระวะ
อ๋อ
กระวะ
อ๋อครับผม ครับผมฟังภาษาชนเผ่าติสลาห้าเบื้องนี่มันนี่เป็นหลากหลายชนเผ่าหลากหลายภาษาผม ยังเคยสอนหนึ่งนะติสลาปาไม่แอวงานดอกไม้ใจหายนะผมเดี๋ยวจะ
ครับ แต่ว่ามัน
จะใส่
ครับผม
ผ้าใส่หน้ารถ
อ๋อเจอตรงนี้นะอันนี้เรียกว่าเม็ด
ครับผู้เสกเริ่ม
อัน อย่างก็หน่วยหมากพระเจ้าหาพระองค์นี่ยะ
ครับ
พระเจ้าห้าพระองค์เจ้า
อ๋อเดี๋ยว ก็เคยได้ยินชื่อแต่ไม่เคยเห็นนะ
แต่คนเมืองยี่ห้อผู้ห้าตาก็มี
ว่าตากะ
ครับเนี่ย
เปิ้นกินด้วยมันก็กินได้มันก็
กินไหนเนี่ยบ่ออกมาจากไหนอย่างทั่วดินเนี่ย
อ๋อ
อย่างทั่ว ดินเนี่ยทั่วเขากินเนี่ยมัน
อ๋อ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 
เอามาตำน้ำพริกนี่ว่าอร่อย
ครับ
ครับ
ครับผมก็ เรียกว่า
โอ้อยู่บ้านเอาไปกระสอบกระสอบ
ของกินชนเผ่าชาติพันธุ์นะแปลกๆนะผม
ครับ
บางคนมันชื่อมันเป็นของขัง
แต่กู้ห้องว่า
ก็ นั่นกันเนี่ย
ไปกับพวกเท
เรื่องเกลือ
อ๋ออันนี้เขาว่าพระเจ้าครับพระองค์อีกเหรอ
เจ้า
ที่จริงทางบ้านเก้านะห้องรึงเกลือ
หนึ่งเกอกะ
ครับรึงเกลือ
อันนี้นี่เขา บางเจอนี่เปิดเอาไว้บูชาก็มีจริงเหรอ
มี ที่เขามาปลูกเสก
เอาเก็บไปปลุกเสกบูชานะอ๋อเคยได้ยินอยู่นะเพิ่งมาเห็นของจริงๆวันนี้นะฮะ
ครับใช่ ก็ทำพวงกุญแจ อย่างนี้แล้วก็ปลูกเสกก็ทำพวงกุญแจเอาในใส่
อ๋อ
ปลูกเสกแล้วไม่ใช่กุญแจรถเจ๊
อ๋อ อันนี้ขายหน่วยก็เหรอ
ขายเขาเงิน10 บาท
เดี๋ยว10 บาทนะ
เจ้า
เอา5 หน่วยเหรอเดี๋ยวเอา5 หน่วยนะแถมมีอินเหรอเอาดีๆนะ
แพงค่ะ
ผมช่วยเขาซื้อนะชนเผ่าซื้อสองอย่างเนี่ยก็เรียกว่างานพิธีชาวบ้านเขาไม่เป็นไรนะผมถือว่า
กูไปโอมาห้องเป็นลูก
เป็นการอุดหนุนช่วยเขานะผมของชนเผ่านี้จะไม่ค่อยหาได้ง่ายๆนะ
จะโอเป็นลูกแต่ โอแต่ลูกแต่ลูกเนี่ย
ถ้าไม่มีงานจริงๆจะไม่ได้เจอกันนะผมนอกจากด้นไปหาขึ้นห้วยลงดอย เข้าห้วยเข้าดอยไปเพื่อถึงจะได้ปะนะ <laughs> ครับผมเดี๋ยวดูต่อ